วันนี้สตาร์อยู่กันที่ร้านแพปลาสวยน้ำใสนะครับ บริเวณ ตรงระหว่างรอยต่อของเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็เขื่อนท่าทุ่งนานะครับ ข้างล่างจะเป็นเขื่อนท่าทุ่งนา แล้วก็วันนี้เราจะมาชิมรสชาติของอาหารที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปบุกครัวกัน ตอนนี้ดูบรรยากาศบริเวณรอบๆก่อนครับ ตอนนี้ด้านล่างนะครับ คุณน้ากำลังดำลงไปยิงปลาเสือตอ อ่าที่ยิงได้แล้วเนี่ยประมาณ สามสี่ ตัว ดำลงไปแบบไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ก็คือกั้นลมหายใจหนึ่งอึดนะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าได้ก็จะขึ้นมา ถ้าไม่ได้ก็ต้องขึ้นมาครับ เพราะว่ามันจะหมดลมที่เรากั้นไว้ น้าลงไปดำยิงนะครับ มันจะลักษณะคล้ายๆปลานิลแต่ว่ามันจะมีแถบเหลืองเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นริ้วเขาเรียกว่าปลาเสือตอสวยดี เอาไป ต้มยำก็ได้ เอาไปแกงกับกระชายพรานก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทอดก็อร่อย ใช่ไหม อ่าขอบคุณมากครับผม และเดี๋ยวเรารอให้คุณลุงไปซื้อน้ำมัน เดี๋ยวเราจะล่องแม่น้ำแควใหญ่ครับ เดี๋ยวคุณลุงจะพาสตังค์แล้วก็น้องๆนะครับล่องเรือลากแล้วก็นั่งไปบนแพเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศ กลางแม่น้ำกันครับ อ้าวไป นี่ ไอแพอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับลุงนี่
แผลเปียก
แพเปียกอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับเรียกว่าแพเปียกเราเปียกอยู่แล้ว อ่าตอนนี้พลพรรคเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนำทีมโดยเด็กหญิงแอนป หกทับสอง แล้วก็คนขับเรือชื่อเด็กชายดำรงอยู่ป หกทับหนึ่ง ตอนนี้ตอนนี้ลุงได้เวลาลากแล้ว โอ้ ได้หวาดเสียวแล้วครับผม ป้าผมโดดไปได้ไหม ผมโดดไปหาป้าได้ไหม ป้าไม่กลัวนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยก็สามารถให้คุณลุงเนี่ยพามาล่องแพเปียกได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังหมุนหัวเรือกลับแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นี่สามารถที่จะ มาได้เลยนะครับแล้วก็คุณลุงก็ใจดีอาสาที่จะขับเรือพา รับชมบรรยากาศตอนนี้ฝนตกแดดออกกันลุง ฝนตกใช่ไหม ตอนนี้ฝนตกแดดออก ทำไมลงไม่สุดอ่ะ <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศที่เรากำลังล่องแพเปียกนะครับก็สามารถที่จะลงไป เล่นน้ำเกาะแพเปียกได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงแพของคุณลุงแล้วนะครับ คือที่พักของเราในคืนนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าห้องพักนะครับ เราจะต้องไปเข้าครัวไปดูคุณป้าปรุงเมนูแบบ จะแบบฝีมือแม่ครัวชั้นเด็ดกันก่อน ตอนนี้สตังอยู่ในครัวกับป้าแอนนะครับ วันนี้เราจะปรุงเมนูป้าแอนบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วจะต้องกินต้มยำปลาชะโด แล้วก็ปลานิลทอดกระเทียม
กระเทียม
อ่าผัดน้ำมันหอยผักหวานป่า แล้วก็ยอดผักกูด
ว่า
แล้วก็ กะเพรา
เนื้อ
เนื้อแบบผัดแห้งๆใส่ใบยี่หร่า นะ
ใช่
ป้ามีสูตรน้ำพริกของป้าเองด้วยนะ ชื่อน้ำพริกอะไรน้ำพริกแกงป่าเหรอ
พริกแกงปลา
พริกแกงป่ามียี่ห้อไหม
มีจ้ะ
ชื่อ
แม่อำพรนี่ก็มีมี
แม่อัมพรนะฮะแม่อัมพรนี่คือแม่ของ
เรา เราเอง
อ๋อ <laughs> ป้าแอนชื่อจริงว่าอัมพรก็เลยตั้งชื่อว่าแม่อัมพร
อำพรจ้ะ
อันนี้คือถุงเท่าไหร่นี่
ถุงเจ็ดสิบบาทครึ่งกิโล
นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะมาโขลกพริกแกงเองเนี่ยก็สามารถซื้อพริกแกงแม่อัมพรก็คือป้าแอนเนี่ยไปได้เลยนะครับมีเบอร์โทรสั่งไหมเนี่ย
จ้ะ มีจ้ะอยู่ในนั้นเลย
โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สี่ ศูนย์ นะฮะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากกิน รสชาติของพริกแกงป่าเนี่ย ป้าแอนมีสำเร็จรูปให้
โดด
อีกหน่อยโอ้โหใส่ลูกโดดเข้าไปเพิ่ม
ลูกโดด
มาแข่งกันพี่พี่
นี่กะเพราเนื้อ
รับประกันว่าอร่อยแน่ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอ้โหเรียกว่าผัดกะเพราเนื้อที่เอ่อจามกันทั้งเอ่อรีสอร์ทเลยอ่ะ <laughs> จัดจ้านถึงเครื่องเผ็ดร้อนหอมใบกะเพรา ใส่นี่เลย รองก้นถ้วยด้วยพริกสดตำแล้วก็ใบสะระแหน่ใบมะกรูดอันนี้คือต้มยำปลาชะโด
ปลาชะโด มันดุนัก
มันดูนะป้าบอกว่า
มันก็เลย เราลวกกันไง
อืม โอ้โห อร่อยอ่ะ ขออีกคำ <laughs> อร่อยจนต้องขออีกคำ อ่า แล้วต้องซดน้ำร้อนๆอย่างนี้ด้วยนะป้านะ
ใช่
โดนใจ อืม สะใจเลยอ่ะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดกำลังอร่อยกำลังแบบร้อนแรงแบบมันเรียกเหงื่อเลยอ่ะ
เราลองเลย อ่ะผักหวานให้ป้าหน่อยดิ
อืม อร่อยมากอร่อยมาก ยังเหลืออีกสองเมนูก็คือผัดผักหวานป่าน้ำมันหอยเนาะ เหยาะน้ำมันหอยลงไป
นิดนึง
ครับซีอิ๊วหน่อยหนึ่ง เปิดไฟให้แรง ลองชิม
เอาลองชิมน้ำมัน
อ่าเห็นไหมพยักหน้าน้ำหนักมือไม่ต้องห่วงแล้วรุ่นนี้
อือหือ
รุ่นลายคราม รุ่นไหแตก <laughs> อืม กำลังอร่อยนะ เค็มมันน้ำมันหอย หอมกลิ่นพริกเล็กน้อยแล้วก็ ผักหวานป่ามันสดกรอบเลยครับสดกรอบเลยครับ เลย บอกแล้วว่าป้าแกล้งปกติไอ้ตัวดูดก็มีตัวดูดควันออกไป
แรงมา แรงมาไง
อ๋อป้าไม่นั่นเนี่ยแมงเม่ามันมาอืมปล่อยให้เราจามอยู่ได้พักใหญ่ สมน้ำหน้าเนาะ เมนูสุดท้ายวันนี้ผัดผักกูดน้ำมันหอยครับ อืม เรียกได้ว่ากรอบกรวบกรวบเลยอ่ะอืม
อร่อยไหมอร่อยดิ
อร่อยที่นี่ที่พักชื่อว่าอะไรครับ
แพพักปลาสวยน้ำใส
ครับอยู่ที่อำเภอ
ศรีสวัสดิ์
จังหวัด
กาญจนบุรี
เดินทางจากกรุงเทพกี่ชั่วโมง
อ่าประมาณสักสองชั่วโมงกว่า
ครับห้องพักมีทั้งแบบบนบกแล้วก็มีทั้งแบบนอนในแพนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้เบอร์ติดต่อ
จ้ะ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าสามเก้าเก้าห้าสี่ศูนย์ป้าแอนจ้ะ
ครับ ป้าแอนคนสวยนะครับสามารถที่จะมาอ่าไปล่องแพเปียก
จ้ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะมาชิมกับข้าวฝีมือป้าแอนได้
ได้จ้ะ
นะครับนั้นเดี๋ยวผมขอไปชิมก่อน
ได้จ้ะ
โอเค ส่วนเมนูนี้คือปลานิลทอดกระเทียมครับ เสียดายนะครับว่าตอนที่สตังค์กินข้าวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มันมืดแล้วนะครับถ้าเกิดว่า มาช่วงเย็นๆเนี่ยสามารถสั่งกับข้าวที่ร้านป้าแอนนะครับแล้วก็มานั่งกินที่นี่รับชมบรรยากาศ ยามที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยด้วยนะครับถ้าใครที่ชอบในเรื่องของวิถีธรรมชาติแบบ ชนบทบ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ย เชื่อว่าคงอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบชิลๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ป้าแอนให้ไว้นะครับส่วน อี พี ต่อไปจะพาไปกินเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อืม